ก็ครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้จะมา ดู พ่อไก่นะครับ พ่อพันธุ์ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่มีผลงานนะครับ ก็ลองเอามาทับดูนะครับ ลองเพาะดู คือเราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ลองมาทำดูนะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่าถ้าเกิดเราเอาพ่อพันธุ์นะครับ ถ้าใช้ไก่ หนุ่ม ได้ไหมก็ได้นะครับ ก็เอาที่เราชอบนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เลือดดีนะครับ แต่ว่าจะเป็นของภาคเหนือนะครับ จะลอยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ไม่เกิน25นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาแม่ เยียน่านใส่นะครับ แม่ตัวนี้ ลอยโตนะครับ เขาก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็พ่อหนุ่มนะครับผมทำ ตอนนี้ น่าจะใกล้ไข่แล้วนะครับ เห็น ตัวผู้เริ่มร้องก็หา ขึ้นคุยหารังไข่ก็เอา ใบตะไคร้นะครับ มาใส่ ไว้ข้างบนรังนะครับ เดี๋ยวตัวผู้ก็จะขึ้นไป ให้ตัวเมียไปไข่ ตัวนี้ล็อกตรงนี้ให้ ทำรังไว้ข้างบนได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้อยู่ ต้นไม้คุมอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ก็พ่อใหม่ แล้วก็ทำไปนะครับ เอาแบบที่เราชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำ ไปนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามาตั้งแต่รุ่นๆนะครับ บางท่านก็ชอบพ่อผ่านไฟมานะครับ มีผลงานก็ได้นะครับ แบบไหนก็ดีนะครับ ขอให้จ่ายลูกมีผลงานจ่ายลูกดีๆนะครับ ให้เราได้ต่อยอดได้แบ่งปัน คนที่ชอบไปนะครับ จะได้มีอาชีพเสริมนะครับ ตัวผู้เดี๋ยวตัวผู้มันก็เข้าไปทำรังให้อีกนะครับ เดี๋ยวตัวเมียก็จะขึ้นไปไข่ เป็นแบบนี้เกือบทุกตัวนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ลองเริ่มร้องจะไข่แล้วนะครับ ตัวเมียก็เป็นง่อนนะครับ เป็นเหยียง่อน จ่ายลูกโครงสร้างดีนะครับ เอามาใส่พ่อลอยเหนือ ไม่เกิน25ก็เดี๋ยวมาลุ้นลูกอีกทีนะครับ ว่ามันจะโครงสร้างดีไหมนะครับ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ อยู่ที่เราดูแลลูกไก่ด้วยนะครับ อาหารกินอาหารถึง ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ โอกาสไข่เสียน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับ เป็นไงคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ